วันนี้พวกนายคลิปนี้คีย์บอร์ดแห่งปีของ FreshZ แถมไอการด้วย
ในปี 2024 ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ในที่สุดเราก็ได้กลับมานั่งคุยแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือคีย์บอร์ดทั้งหมดที่เฟซจับมาในปี 2024 ค่ะ คิดว่าในปีนี้เนี่ยเฟซจับไปเกือบๆ 100 รุ่นอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางอันก็ไม่ได้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูในคลิปนะคะ ถือว่าเป็นอีกปีที่มีคีย์บอร์ดออกใหม่เยอะโดยเฉพาะเรื่องของ Magnetic Keyboard ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆก่อนที่จะเข้าไปแต่ละ topic นะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ 2025 กันด้วย ก็ขอให้เป็นปีที่สดใสสำหรับทุกคนนะคะ ส่วน FreshZ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกสัก 1 ปี เราจะพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีมากขึ้น ยังไงรอรับชมคอนเทนต์ต่างๆของพวกเรากันได้เลยค่ะ ส่วนคุณไอการอันนี้เฟซให้พี่เขาไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใน section ของพี่เขาแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มใน topic แรก กดไลค์กดติดตามแล้วไปดูกัน มาเริ่มกันที่คีย์บอร์ดที่ล้ำที่สุดแห่งปี 2024 ในปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีบางรุ่นที่ใส่ฟีเจอร์มาเยอะมากๆนะคะ หลากหลายตัวเลย แต่เท่าที่เฟซรู้สึกถึงความเป็น innovation จ๋าๆ แล้วก็ความใส่ใจความลงทุนของแบรนด์ ต้องขอยกให้ตัวนี้จริงๆค่ะ น้อง Glorious GMMK 3 Pro HE Wireless เจ้า Magnetic Keyboard ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่สวิตช์ที่เป็น Mechanical ลงไปได้ด้วยนะคะในบรรดาบอร์ดที่เฟซจับมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีรุ่นไหนทำได้เลย มีแค่รุ่นนี้ที่ทำได้ รวมไปถึงว่าตัวนี้เฟซอาจจะขอนิยามว่าเป็นคีย์บอร์ดเป็ดละกัน น้องอ่ะมันได้ทั้ง Magnetic ด้วย แล้วก็ Mechanical Keyboard ด้วย รวมไปถึงว่าการ Customize ต่างๆ ที่ทางแบรนด์เขาออกมาวางจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนกรอบ Keycap Switch เขาไม่ได้มีแค่ Mechanical เนาะก็มีทั้ง Magnetic ที่เป็น Clicky Linear Silent ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสมมงในปี 2024 สำหรับ FreshZ นะคะ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือเรื่องของราคาค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ราวๆ 16,000 บาท แน่นอนว่ามันค่อนข้างจะสูงเข้าถึงได้ยากสำหรับบางคนนะคะ แต่หากคุณมีงบประมาณ อยากลอง Magnetic ในบางวัน อีกวันอยากเปลี่ยนเป็น Mechanical หรือว่าถอดเปลี่ยนเนี่ย ตัวแม่เหล็กออกมาได้แบบนี้ อาจจะต้องให้เขาหน่อยกับ price ที่จ่ายไปแล้วก็กับสิ่งที่ได้กลับมาค่ะ ส่วนใครที่งบไม่ถึงแต่สนใจก็ลอง downgrade มาเป็นรุ่นเสียบสายอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่โหมด wireless แบบนี้ราคาก็จะลงมาอีกประมาณพันนิดๆ แต่ข้อสังเกตสำหรับตัวนี้เท่าที่เฟซลองใช้งานมาก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เลยค่ะ ด้วยความที่ Hall Effect Keyboard Magnetic Keyboard เนี่ยเขาค่อนข้างจะวัดเรื่องของซอฟต์แวร์กันมากๆเลย ตัวนี้ถามว่าทำซอฟต์แวร์มาได้ดีไหมโอเค ทางแบรนด์ก็พยายามออกแบบ UI ให้มันโอเคแล้วล่ะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังไม่เสถียรอย่างเช่นโหมดไฟ การปรับค่าบาบาก็ยังต้องรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างคือในประเทศไทยยังมีของแต่งไม่เยอะสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับต่างประเทศที่เขามีกรอบทรงกรอบใสสวยมากๆ อาจจะต้องรอส่วนนี้นิดนึงถ้าเกิดมีเข้ามาแล้ว น่าจะทำให้บอร์ดตัวนี้ดูน่าเล่นน่าซื้อน่าใช้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคีย์บอร์ดล้ำที่สุดแห่งปี 2024 อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ Topic ต่อมากับคีย์บอร์ดดีไซน์สวยที่สุดแห่งปี 2024 สำหรับ topic นี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลประมาณหนึ่ง บางคนก็อาจจะมองแบบนี้ว่าสวยแบบนั้นว่าสวย แต่ที่เฟซรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามันดูแปลกตาจากแบรนด์อื่นๆ มากจริงๆ จนทำให้เรารู้สึกว่าต้องให้รางวัลแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่ความคิดเห็นของเฟซนะ เฟซก็ลองสอบถามทีมงานมาดูแล้ว ทุกคนก็ลงความเห็นเดียวกันค่ะ ว่าตัวนี้มาได้ทันเวลาพอดีจริงๆ เฟซก็ขอยกให้เจ้าน้อง GravaStar K1 Pro นะคะ สวยมาก จริงๆ ไม่ต้องรุ่น Pro ก็สวยเหมือนกัน เฮ้ย งาน detail มันอลังการงานสร้างจริงๆ ตั้งแต่ตัวเคสของเขาที่มีความคล้ายกับตัวเคส Holy 60 นะ แต่เหมือนอันเนี้ยจะทำออกมาก่อน แล้วก็ความแข็งแรงเป็นเคสอลู คือสวยคือพรีเมียมมากๆ ยิ่งมีไฟด้านหน้าด้วย ในด้านของตัว keycap ก็มีการตกแต่งมาให้นะคะ ใครเลือกโทนสีไหนเขาก็จะมีการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง ส่วนไฮไลท์มากๆก็คือตรงขาเขาเราสามารถที่จะเอาไว้เป็นตัวปรับระดับคีย์บอร์ดได้ในตัว แล้วก็มีไฟ RGB อีก ทีมงานเฟซบางคนก็บอกว่าแค่ตัว Lite หรือว่าตัวธรรมดาเนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว เพราะราคาของเขาอะอยู่ราวๆแบบเริ่มต้น 2,000 นิดๆ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 4,900 ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่การดีไซน์ที่ได้มาคือคุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วอะใครเดินผ่าน ใครเห็นหรือว่าลง story ก็ต้องแบบมีถามมันแน่นอน ส่วนฟีเจอร์ที่ใส่มาก็จะเป็นแบบทั่วๆไปนะคะ ก็คือเป็น Mechanical Keyboard รองรับการใช้งานไร้สายแบบ tri mode เลย ก็จะมี knob เอาไว้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเอง โทนเสียงถ้าเกิดใครแบบไม่เคยเล่น Mechanical แล้วเข้าวงการตัวนี้อาจจะถูกใจกัน แต่ก็ต้องขอบอกอีกว่าไม่ใช่ตัวอื่นไม่สวยนะ แต่แค่รู้สึกว่างาน detail ของรุ่นนี้น่ะเขาใส่มาจัดเต็มจริงๆ เฟซขอเชียร์นิดนึงแล้วกันค่ะกับ GravaStar K1 Pro หากใครอยากดูรีวิวเต็มๆ เดี๋ยวในช่วงต้นปีหน้าเฟซก็จะมีลงให้นะคะ ใครสนใจสามารถไปดูคลิปรีวิวเต็มๆกันได้ค่ะ และคีย์บอร์ดแห่งปีตัวถัดมาจะมาใน topic ของฟีเจอร์จัดเต็มที่สุดในปี 2024 โดยรุ่นที่เฟซจะแนะนำเนี่ยเฟซคืนของทางแบรนด์ไปแล้วนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เขาใส่เข้ามามันน่าสนใจแฮะสำหรับคีย์บอร์ดที่ฟีเจอร์เยอะที่สุดแห่งปี 2024 นั่นก็คือ Skyloong GK104 Pro ค่ะทุกคน จะเป็นคีย์บอร์ดไซส์ใหญ่นะ 100% บอร์ดตัวนี้มี 2 หน้าจอ ทั้งหน้าจอเอาไว้ดูไฟล์ GIF ตั้งค่าต่างๆ แล้วก็หน้าจอที่แสดงเรื่องของเครื่องคิดเลขค่ะ ตัวหน้าจอที่แสดงไฟล์ GIF หากเรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้บ่อย อยากให้มาเป็นปุ่ม Page Up Page Down เราสามารถที่จะถอดจอออกมาได้ค่ะ อันนี้ก็ล้ำเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะใส่เป็นส่วนของสวิตช์ลงไปด้านในได้ เพราะโมดูลของเขาออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายนั่นเอง ส่วนตัว knob ใส่มาให้ถึง 3 อัน เท่ากับคุณจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 3 ค่านะ บิดซ้ายบิดขวากดลง แค่นี้ก็ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วใช่ไหม อีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดคุณเป็นคนติดเล่น บอร์ดตัวนี้เขามีเสียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแบบปิ้วๆ เสียงปืน เสียงระเบิดตุ้มตามที่ไม่ได้มาจากการกดตัวสวิตช์ด้านในอะนะแบบพอกดลงไปปุ๊บก็จะมีเสียงออกมา เราสามารถเลือกเสียงได้ เลือกเปิดปิดได้ ส่วนการใช้งานอื่นๆค่ะก็รองรับทั้งไร้สายด้วย Hot Swap ได้ มีหน้าตาให้เลือกหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Keycap Body ของเขาโอ้มันเยอะมากจริงๆอะเท่าที่เฟซจับมาในปี 2024 ถามว่ามันจะไปชนกับตัว GMMK 3 ไหม มันคนละส่วนกันนะเฟซว่าเพราะตัวนั้นนะมันเป็นmechanical เนาะเขาก็จะใส่ฟีเจอร์อย่างอื่นมาเรื่องหน้าจอนู่นนั่น แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะวัดเรื่องของความเสถียร performance ในการปรับเปลี่ยนมันได้จริงๆอ่ะสองเรื่องนี้ค่อนข้างต่างกันอยู่หากใครอยากได้ฟีเจอร์เยอะ รุ่นนี้เยอะสุดเท่าที่เฟซเจอมาแล้วค่ะ ก็หากใครสนใจราคาของเขาเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 3-4 พัน ถ้าเฟซจำไม่ผิดเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลองไปเลือกดูกันได้ หรือว่าดูคลิปรีวิวเต็มๆในช่องของเฟซก็ได้เหมือนกันค่ะ คิดว่าใน topic นี้เพื่อนๆอาจจะตั้งตารอ แล้วก็เป็นช่วงที่หลายๆคนสนใจมากที่สุดเกี่ยวกับ Magnetic Keyboard Hall Effect Keyboard Analog Keyboard อ่ะ whatever ที่เพื่อนๆจะเรียกกันนะคะ แต่เราขอมัดรวมมาเป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งแห่งปี 2024 เอาจริงมันก็เลือกไม่ยากสักเท่าไหร่แฮะ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยตัวตึงๆ ออกมาเยอะในราคา budget ตอนนี้เราก็มีหลากหลายรุ่นค่ะ ที่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะมีในไทยนะ แต่ตัวที่เฟสขอยกให้จริงๆ ก็น่าจะเป็น Melgeek Made 68 Pro ค่ะทุกคน เหตุผลอะไรทำไมเฟสถึงเลือกตัวนี้มาเป็นที่สุดแห่งปีสำหรับสายเกมมิ่งนะคะ นี่คือคีย์บอร์ด Hall Effect เป็นสวิตช์แม่เหล็กด้านใน ที่ปรับระยะการกดได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 3.6 มิลนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็สามารถที่จะปรับค่า Rapid Trigger ได้ต่ำสุด 0.01 มิลค่ะ มันเป็นตัวเลขที่ คนทั่วไปอ่ะมันแทบจะใช้ไม่ได้แล้ว รวมไปถึงว่าแบรนด์เองก็ไม่ได้แนะนำให้ปรับตื้นขนาดนั้น แต่เท่าที่ดูหลาย ๆ สำนักมาค่ะ เรื่องของ latency การส่งข้อมูล รุ่น Pro รุ่น Ultra จากทาง Melgeek ทำได้ดีมาก ๆ เลยนะ ติดโพลแทบจะทุกสำนักเลย รวมไปถึงว่าเฟิร์มแวร์ด้านในถ้าเกิดคุณได้ลองใช้แล้ว เฮ้ย มันใช้ง่าย หน้าตาดูไม่ยาก คือ Melgeek รองรับค่อนข้างเยอะนะคะ มันดูดีด้วย อันนี้เราเลือกมาเป็น Element จะเป็นไฟ แล้วก็ธาตุอื่น ๆ ที่เขามีวางจำหน่ายตกแต่งมาให้เรียบร้อย ลงไปทุกคนแบบ เฮ้ย ว้าวมาก เพราะมันหล่อเท่จริง ๆ ส่วนใครชอบสไตล์เรียบๆ ก็ยังมีตัวสีขาวม่วงให้เลือกด้วยนะคะ แต่ว่าสเปคด้านในมีความใกล้เคียงกัน ถามว่าทำไมเฟซถึงไม่ยกให้ตัว Ultra ล่ะ ในเมื่อ Ultra มันก็ค่อนข้างโหดทั้งเคสเป็นอลูด้วย เมื่อเทียบราคากันแล้วอะถ้าคุณเน้น performance ยังไงตัวเนี้ยมันก็ครบจบกว่าในงบประมาณ 4,000 เกือบเกือบ 5,000 นะคะ หากไปเทียบกับอย่าง Wooting 80 HE แต่รู้สึกว่าราคามันโดดเกินไปหน่อยอะตัวเนี้ยมันทำได้แค่ในงบ 5,000 อันนั้นงบเกือบหมื่นเฟซก็โดดมาตัวนี้ดีกว่า ทั้งนั้นที่ performance ก็ไม่ได้ต่างกันมากได้ 8,000 เฮิร์ตซ์ด้วยรวมไปถึงว่า develop ของทาง Melgeek ก็พัฒนาระบบอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็ต้องขอยกให้เขาอีกเหมือนกันว่าทั้งซอฟต์แวร์ดี performance ออกมาดี หน้าตาดี รองรับอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีเลย ครบถ้วนจริง ๆ หากใครสนใจ Melgeek Mate 68 Pro สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ แล้วก็มีรุ่น Ultra ด้วยอย่างที่บอกไป ลองไปเลือกกันเลยค่ะ และคีย์บอร์ดตัวสุดท้ายที่เป็นใน Top 5 แห่งปี 2024 ก็ต้องมาในเรื่องของความคุ้มค่าราคา budget เลือกยากเหมือนกันนะทุกคน มันก็มีหลากหลายมุมมอง หลากหลายสไตล์จริงๆ แต่ณนาทีนี้เนี่ย เท่าที่เฟซลองมาแล้วก็รู้สึกว้าว รู้สึกไปพูดกับใครแล้วก็แบบ เฮ้ย มันขนาดนี้แล้วเหรอ วงการ gaming gear ปี 2024 อ่ะ เฟซมีลังเลอยู่ 2 ตัว Fire 68 ค่ะทุกคนกับ irok nd63 Pro คือถ้าพูดถึง 2 ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ราคา budget เข้าถึงง่าย แน่ ๆ และงบไม่เกิน 2,000 คือคุณได้ Magnetic Keyboard ที่ดีพอใช้ได้ ไอเนี่ยมันก็ออกมาก่อนแล้วมันก็ทำให้ตลาดวุ่นวายมาก ๆ ส่วนอันเนี้ยมันตามมาทีหลัง แล้วมันก็ฆ่าตัวนี้ได้ ลองถามเพื่อนๆก่อน ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกอะไรกันคะ <laughs> มันเลือกยากจริงๆนะทุกคน แต่ก็อ่ะเฟสขอยกให้เป็นคีย์บอร์ดที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี 2024 กับ irok nd63 Pro ค่ะทุกคน การที่เป็นวงการ Magnetic Keyboard เนี่ยมันออกมาใหม่เยอะมากๆ แล้วก็ช่วงแรกๆ กระแสเขาค่อนข้างจะจางไปด้วยราคาที่มันเข้าถึงยากสั่งยาก แต่พอ แบรนด์จีนเริ่มเข้ามาในไทยมากขึ้นเนี่ยราคาก็ dump ลง performance ก็มีการ test เยอะมากขึ้น ถัดมาอีกแค่ไม่กี่เดือนอะตัวเนี้ยมันทำได้ดีกว่าจริงๆ ทั้งตัว Switch เอยโปรแกรมเอยอาจจะมีบางจุดที่ยังไม่ได้ stable มาก ก็ต้องรอทาง dev ปรับอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ รวมไปถึงว่าในไทยตอนนี้ทางแบรนด์เองก็เริ่มรุกตลาดมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้ FreshZ ขอยกตัว iRok นะที่น่าสนใจในปี 2024 นี้พอได้มาลองจริงมาเทียบกันน่ะการปรับค่า Rapid Trigger ที่ต่ำ 0.02 การใช้ซอฟต์แวร์ Switch เนี่ยเห็นความต่างเยอะมาก แล้วก็งาน Keycap ต่างๆ ถึงแม้ว่า FreshZ เองอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบตัว Layout เขาสักเท่าไหร่ เพราะมันหาเปลี่ยน Keycap ยากนะ ถ้าเกิดเราจะไปต่อในอนาคต แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดมากอะไรอ่ะเล่นเดิมๆได้เลย ส่วนเรื่องของราคาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราหยิบมาคุยกันในวันนี้ ร้านจีนอยู่เพียงแค่ 1,000 กว่าๆเท่านั้น โคตรถูกเลยทุกคน ถ้าใส่โค้ดลงไปอีกอะบางคนกดได้แบบหลักร้อยอะแต่หากคุณยังไม่รู้ว่าถ้าบอร์ดมันพังอะมันพังทั้งหมดเลย การมีประกันไว้มันก็อุ่นใจอะนะ สามารถไปซื้อร้านไทยกันได้ที่ร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนะคะ เขาก็จะราคาอยู่ประมาณ 2,100 กว่าบาทเนี่ยแหละ ราคาก็จะ up เพิ่มมาอีกนิดหน่อย แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลย แต่จากที่ลองมามันก็โอเค รวมไปถึงว่าตอนนี้ก็มีบอร์ด magnetic ราคาประมาณนี้ออกมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์ M-Chose Melgeek บาบาซึ่ง FreshZ ยังไม่ได้ลอง อันนั้นขอยกไปใน topic ของปี 2025 แล้วกันค่ะ เผลอๆปลายปีหน้า เพื่อนๆอาจจะเจอ Innovation นวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่ใส่มาในงบราคาแค่พันนิดๆแบบว้าวๆเลยก็ได้ เผลอๆมีเคสอลูหลักพันเลยก็ได้ หลักพันที่นี้คือแบบ1,100 1,200อ่ะ ยังไงปีนี้ก็ขอยกให้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ บอกเลยเลือกยากอะทุกคนมันก็เยอะอะแต่มันก็เลือกยากด้วย หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวต่อไปเราดูของพี่ไอการกันบ้างดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ผมยิ้มค้างมาแต่ไกลเลยวะ
เออผม
<laughs> โอเคครับทุกคน
ทำไมผมมาโผล่ที่นี้ได้วะ
จริงๆต้นคลิปทุกคนก็น่าจะแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าปีนี้ของเรา Exclusive มากๆกับการมี
ครับ
guest ให้ guest เราแนะนำตัวกันสักหน่อย
นั่นก็คือ keychron นะครับทำเป็นถุงผ้ามาแจกทุกคนเลย ล้อเล่นครับ สวัสดีครับไอการครับผมโหลดแล่นอยู่บน TikTok ครับ แล้วตอนนี้มาโผล่บนช่องเฟซซะแล้ว
ก็จริงๆพี่การเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลสาย editor
โอ้ก็อยู่มาอย่างต่ำก็ 7-8 ปีแล้วมั้งอยู่กับคีย์บอร์ดแล้วกันอะ
วันนี้เราก็ให้เขานะคะหยิบคีย์บอร์ดประจำตัวเข้ามาด้วย ซึ่งเราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้น ยกเว้น keychron เข้าได้ตอนนี้เลย
เฟซชวนมาแล้วบอกว่าเอ้ยอยากได้มุมมองจาก editor มา 7-8 ปีเนี่ยใช้อะไร
อ๋อ
ไม่ใช่ครับอันนี้ของผีในห้อง นี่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  keychron ครับผม K3 Max ที่ปุ่มมันหลุดไปไหนเนี่ยสองอันเนี่ย keychron K3 Max ครับผม คือเราเป็นคนที่ใช้คีย์บอร์ดบางมาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆ แล้ว ยุคบุกเบิกที่เราต่อเน็ต ADSL อะตูตีอะไร
โอ้ยลูกเกิดไม่ทัน
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าหรอก คือยุคนั้นอ่ะ มันจะเป็นยุคคอมพิวเตอร์ช่วงเริ่มต้น คอมเครื่องแรกเราสิ่งที่แม่ซื้อเลย คือคีย์บอร์ดแบบแบนๆปุ่มยางนี่แหละ แล้วเราอ่ะติดใช้คีย์บอร์ดแบนแบบนั้นมาตลอด
อืม
จนกระทั่งโอเค เริ่มเก็บตังค์ได้ซื้อเอง มันจะมี SteelSeries อยู่รุ่นหนึ่ง SteelSeries Apex ที่ตัว spacebar มันอันใหญ่ๆอะ
อ่า
อันนั้นอ่ะก็คือคีย์บอร์ดแบนอันแรกที่แบบใช้แล้วติดเลย จนมาถึงตอนเนี้ยก็ยังติดใจอันนั้นอยู่นะ แต่ว่าด้วยขนาดมันใหญ่เกินไปสำหรับ workstation เราแล้ว เราเริ่มรู้แล้วความต้องการของเรา เรา ถนัดกับการที่ travel ตรงเนี้ยมันสั้นชอบ
ลงปุ๊บไปเลย
สัมผัสแบบไวๆ เพราะฉะนั้นอ่ะส่วนตัวเราจะไม่ค่อยใช้ตัวพวกแบบ travel ไกลๆอย่างเงี้ยบางทีแบบกดลงไป ไม่ถึง
บางทีกดลงไปลงน้ำหนักเท่านี้
ใช่
แต่อันนี้คือลงนิดเดียวมันก็คือ active แล้ว
คือ ใช่ ใช่ คือถ้าจะใช้ตัวใหญ่เลยอ่ะ อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนมือก่อน
การวางมือด้วย
ปรับมือก่อน ต้องเอาความเคยชินก่อนสองคืออาจจะต้องใช้ magnetic switch ที่แบบมันตั้ง
นี่นะคะเมื่อกี้เรามีช่วงคีย์บอร์ด magnetic ประจำปีไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะป้ายยาเขาต่อเลยนะโอเค
โอเค นั่นแหละ โดยรวมมาทั้งหมดอ่ะ มันเลยเกิดมาเป็น solution นี้ครับ คีย์บอร์ด K3 อ่ะ เราใช้มาตั้งแต่รุ่นแรก เดี๋ยวให้ดู คือเราใช้ keychron K3 เนี่ยตั้งแต่ตัวแรกจริงๆ ส่วนอันที่เอามาตรงเนี้ยเป็น Gen 2 อันนี้ตัว rare ด้วย
ตอนนู้นนานโอ
อันนี้คือ Gen 2 สิ่งเดียวเลยที่เรา requirement จากคีย์บอร์ดของ keychron คือมันจะต้องสามารถวางทับคีย์บอร์ดของ MacBook ได้ เพราะว่าตอนนี้เราย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ฝั่ง Mac แบบ 100%แล้ว
อืม
ก็เลย
เน้นพกพาไปด้วย
ใช่เน้นพกพาได้ก็คือก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่น่าจะตอบโจทย์สุด สิ่งที่ 2 รุ่นนี้มันต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวนี้มันเป็น mechanical แบบ mechanical แหละ แต่ว่าตัวนี้
เหมือนอันนี้เป็น optical switch
เป็น optical switch optical switch อ่ะมันจะมีข้อคำนึงอยู่นิดนึงคือมันไวมาก
อืม
มันไวต่อการสัมผัสมาก บางทีเรารูดเงี้ยปึ๊ดแม่งติด
ไปเกือบหมดแล้ว
ใช่ โดยที่แบบเรายังไม่ได้กดลงไปอะเราเป็นคนที่แบบวางมืออยู่กับคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อืม
บางทีมันเผลอกด เราเลยไปดึงสวิตช์เอ้ยดึงสวิตช์ออกมาแล้วก็เอาสปริงตัวหนึ่งออก
อืม
เราดึงออกปุ๊บ จบ
มันก็ดีขึ้นเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นแต่ตรงนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่เขาออกมาอัปเกรดทั้งแบบสวิตช์แล้วก็เรื่องของโหมดการเชื่อมต่อให้มันดูเสถียรมากยิ่งขึ้นเนาะ
perfect perfect เลย ใช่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  อีกเรื่องหนึ่งคือการเชื่อมต่อ เพราะว่ามันเชื่อมต่อได้แบบโอเค มันไป Windows ก็ได้ มันมีช่วงเปลี่ยนผ่านของเราอยู่ที่แบบจาก Windows ไป Mac อ่ะ
อืมตัวนี้ก็ใช้ได้หมด
มันได้หมด แล้วก็เชื่อมต่อได้หลายวิธีบลูทูธได้ dongle ได้
เออ
สายได้
รองรับหมด
แล้วถ้าปกติอะ ถ้าพวกนายซื้อ K3 Max ออกจากกล่องเนี่ยมันจะไม่ใช่หน้าตานี้ มันจะมีสีส้มๆโหมมาใช่ไหมแล้วเขามีแบบพวกสวิตช์อันเนี้ยมาให้ เพราะบางทีเขารู้ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้เป็นการตัวเปลี่ยนไฟ เพราะฉะนั้นอ่ะมันสามารถแบบ mapping key ได้
ใช่ผ่านเดี๋ยวนี้เขาอัปเดตเป็น web-based ด้วยนะ
เป็นเว็บเลย เราเปลี่ยนไอ้ขวาบนตรงนี้จากตอนแรกเป็นคีย์เปลี่ยนไฟ ตอนนี้ให้มันเป็นคีย์ล็อกหน้าจอ
อ๋อ
แบบใหม่เข้าไป
เพิ่มความ privacy อันนี้อาจจะเป็นไอเดียกับคนที่แบบเป็นสายทำงาน มีโน้ตบุ๊กตัวเอง แล้วอยากจะไม่อยากให้คนอื่นมายุ่ง ในบางครั้งที่เราแบบเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ บางทีเราลีฟอ่ะ แล้วใครจะมาเฮ้ยมาแวร์เปล่าไม่รู้กดล็อกจบ
พวกแบบเว็บแอปอ่ะ บางคนไม่ได้เข้าไปเล่นบ่อย แต่ก็ลองแบบไปดูมันจะมีพวก combo key
เขาทำ preset ไว้ให้แล้วด้วยซ้ำ
ใช่สายตัดต่ออะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นๆกันได้มันก็มีค่อนข้างเยอะนะสายทำงานอื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ คือเราก็เนิร์ดกับการใช้งานคีย์บอร์ดอยู่ประมาณหนึ่งเป็นคนที่จะหา solution ให้ตัวเองทำงานได้เร็วและง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นอ่ะกับการใช้คีย์บอร์ดอ่ะเราก็เลือกที่มันเข้ามือเราที่สุดแล้วก็ทำให้เราทำงานได้เร็วที่สุดปกติเราไม่ได้เป็นคนใช้ numpad แล้วเรามีระยะ travel จากเมาส์เพราะว่าถ้าเรามี numpad เพิ่มขึ้นมาระยะ travel จากเมาส์อ่ะมันจะไกลขึ้นคือแบบเสี้ยววิอ่ะแต่ถ้ามันรวมกันหลายรอบอ่ะถ้าเราต้องยกมือจากเมาส์
มันก็ต้องขยับ มันก็รวมกันเป็นหลายนาที 10 นาที
มัน
1 ชั่วโมง
ใช่เราก็ save เวลาได้มันได้จริงๆเว้ยจริงๆนะ
อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองที่ดีนะ เพราะส่วนใหญ่คนที่เป็นเกมเมอร์ก็จะเป็นแบบว่าวางแผ่นรองเมาส์ด้วยไซส์ที่ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่พอเป็นสายทำงานก็จะมีเรื่องของแบบระยะการขยับมือต่างๆเข้ามาด้วย
ใช่ครับทั้งหมดนี้คือเพื่อประหยัดเวลาครับเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลก
โอ้โห
ประหยัดได้ประหยัด
editor ขึ้น quote ให้แล้วเรียบร้อย
เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลก สุดยอดไปเลยฮะ editor ทั้งประเทศโกรธกูละ
<laughs> ไม่ใช่เผื่อ
ไอ้นี้แม่งมาพูดทีเดียว
บางคนเป็นแบบว่ากำลังหาไอเดียสายทำงานจะได้ลองเก็บไปเลือกซื้อกันดูนะ จริงๆทางพี่ไอการก็มีลงคลิปไว้แนะนำตัวนี้แบบ
<laughs> ใช่ ใช่ ตัวนี้ป้ายยามากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไหนแล้วแต่เลยเลือกเอา
ใช่พี่เขาใช้มาตลอดเลยที่ผ่านมาตั้งแต่เฟซรู้จักมาโอเคก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดแห่งปีแล้วก็
ใช่ครับ แห่งชีวิตของไอการแล้วตอนเนี้ย
นี่แหละก็เผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่ทำงานสายนี้หรือว่าสายอื่นๆอยากลองปรับมาใช้เป็นทั้ง low profile ด้วยไซส์ขนาดเล็กมันอาจจะปรับตัวนิดนึงในช่วงระยะแรกๆแต่หลังๆคุณอาจจะชินแล้วก็ได้บางอย่างกลับมามากขึ้นประมาณนั้น
มันช่วยได้จริงๆนะ <laughs> โอเคประมาณนั้นครับ
ต้องขอบคุณพี่การมากๆนะคะที่มาจอยกับคลิปเราในวันนี้พวกนายอย่าลืมไปดู TikTok เขาด้วยนะเขาแบบว่าสุดยอดมากจริงๆเรานี่คือปรมาจารย์ของเราเลย
ได้ครับ เฮ้ย ขอบคุณครับใครก็แล้วแต่ที่บิ้วผมมาจนถึงตอนนี้
<laughs>
กูกลายเป็นปรมาจารย์ละ
โอเคทุกคนถ้าเกิดชอบ enjoy กับการ collab ของเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ปีหน้า
บ๊ายบาย